สวัสดีครับผมพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์ทายดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกา 2568 คลิปนี้เป็นคลิปทายดวงแบบลัคนาราศีท่านใดที่ไม่รู้ลัคนาตัวเองก็สามารถทักไปในส่วนของแชทเพจบ้านฟ้านะสอบถามลัคนาได้เลยนะครับทางเรามีบริการเช็คลัคนาให้ฟรีอยู่แล้วนะไม่ใช่ทางบ้านแดงบ้านดำนะบ้านฟ้าที่เดียวรวมถึงท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักไปในส่วนของแชทเพจบ้านฟ้าพันพยากรณ์ทางเรามีเอฟมีคนรอตอบทัน24 ชั่วโมงอยู่แล้วคลิปนี้จะเป็นการอธิบายหลักดาวรูปแบบการทายเหมาะสำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชาโหราศาสตร์รวมถึงท่านใดที่อยากฟังการพยากรณ์แบบเฉยๆไปเลยไม่ต้องสนใจเรื่องของภาควิชารับฟังได้ด้วยการทายดวงเป็นทายแบบมหาภาคไม่ใช่ทายบุคคลฉะนั้นฟังไปไกลๆไปไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิตดูเพื่อเป็นกำลังใจอะไรที่ไม่ดีก็เก็บเอาไว้ระวังไม่ต้องไปกังวลใจไม่ต้องไปคิดมากนะครับ พี่น้องลัคนาราศีพิจิก แฟนคลับหลักของผมเองสบายดีกันไหมครับคิดถึงกันหรือเปล่า <laughs> ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วพระอังคารดาวประจำตัวท่านเดินยกกลับบ้านได้มาตรฐานเป็นเกษตรเข้มแข็งอย่างยิ่งจึงส่งผลให้พี่น้องแมงป่องของกูเนี่ยได้พยองเด็ดสักทีนะ เริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นกระจิตกระใจเนี่ยจากที่เคยหดหู่ห่อเหี่ยวโอ้โหหดเข้าไปในกล้ามเนื้อเลยจะเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกรอบนะคึกคักเข้มแข็งอย่างมากมีพลังวังชากูพร้อมสู้กูพร้อมลุยปัญหาหาเหวอะไรจัดได้แต่ไม่ต้องมีก็ได้ปัญหา <laughs> ถ้ามีขึ้นมานี่กูสู้พร้อมสู้มากไม่เป็นซึมเศร้าแล้วถ้าจะมีอะไรที่เตือนเรื่องอังคารเนี่ยนะก็น่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุนะครับเพราะมันทับลักกันนะซึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะพูดตอนที่พระอาทิตย์จรโดนอีกทีนะครับจะชัดกว่าในช่วง 19 วันแรกเนี่ยพี่น้องพิจิกเนี่ยผมแนะนำว่าท่านอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาไว้นิดหนึ่งนะเพราะว่าพระพุธดาวเกี่ยวกับการสื่อสารยังอยู่ในวินาศแถมเสือกถอยด้วยไอ้จริงๆไอ้คำว่าการสื่อสารเนี่ยจริงๆแม่งกว้างมากนะไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียวเคสเนี่ยผมเหมาหมดนะครับทั้งแชทการพิมพ์เอกสารการสื่อสารทุกรูปแบบมักจะผิดพลาดได้ง่ายโดยเฉพาะคำพูดคำจาเนี่ยแหละฉะนั้นพี่น้องพิจิกช่วงระยะนี้จะพูดจะจาอะไรคิดก่อนพูดเยอะๆแนะนำเลยจะพูดอะไรออกไปเนี่ยนะนับ1 ถึง 3ก่อนไหมแล้วโมยิ่งพูดตอนโมโหยิ่งเฮี้ยเลยนะอันนี้เพื่อป้องกันความผิดพลาดหรือว่าการกระทบกระทั่งที่ไม่ควรจะเกิดพอเข้าวันที่ 20 ผัวอ้าวละพระพุธเริ่มเดินหน้าพอดีขึ้นหน่อยเว้ยแต่พุธว่ายังไม่ย้ายออกนะครับต้องรอวันที่7 ธันวาคมหลังตี 3:24 นู่นนะถึงจะออกได้ปล่อยกาดได้นะครับช่วงวันที่ 9 พฤศจิกาเนี่ยมันมีจุดน่าสนใจ 2 จุดนะครับนะข้อแรกเลยคือการที่พระเกตยกเข้าอริเนี่ยแหละพระเกตกระตุ้นธาตุไฟในเรือนอังคารเนี่ยนะเรียกว่ามันเป็นอริด้วยนะไฟให้โทษนะท่านก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความร้อนอย่าไปโดนแดดแดดอ่อนๆก็อย่าเอาหัวไปจูดแดดเล่นรวมถึงความร้อนเก็บพิษร้อนไอร้อนทำกับข้าวอย่างเงี้ยนะทำอาหารเนี่ยเราระมัดระวังน้ำมันกระเด็นโดนนะบางทีโดนมือไม่เท่าไหร่โดนตานี่เหี้ยเลยนะครับหรือว่าน้ำร้อนลวกอะไรที่มันร้อนๆอ่ะสาวๆซิ่งๆหน่อยเนี่ยโอ้โหสายท่อแนบตีนนะ แชะเขาให้แสบแย่ถ้าตัดระบบเรื่องธาตุทิ้งแพ็กเกจไปกระตุ้นอริเนี่ยคือท่านอาจจะเจอปัญหาแบบแปลกๆด้วยมันต้องแปลกๆด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นคุยกันอยู่ดีๆเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นแม่งเพี้ยนเดือดใส่กูเฉยนะคนคุยกันอยู่ดีๆมันยิ้มมันโกรธกูบ้าบอคอแตกเกินคาดเดาท่านก็ต้องระมัดระวังหน่อยยิ่งปากไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วยก็ต้องระวังเพิ่มเติมด้วยจุดน่าสนใจข้อที่2ของวันที่9เนี่ยคือการที่ดาวพฤหัสดาวการเงินของท่านเดินถอยหลังนะครับโอเคมันไม่ได้ถอยตกภพนะแต่มันถอยคาเรือนสุภะนั่นแหละพูดง่ายๆเลยคือถอยก็จริงนะเคสเนี่ยแต่พอมันถอยอยู่ในเรือนตัวเองที่เขาจะมาตรฐานเป็นมหาอุดสูงส่งยิ่งใหญ่อยู่แล้วเนี่ยไอ้อุดตัวนี้มันไม่ได้หายครับแค่กำลังมันด้อยลงฉะนั้นก็หายห่วงเรื่องตังอยู่ว่าถือว่ายังไงก็ดีอยู่ดีแต่เพิ่มเติมคือท่านอาจจะมีปัญหาต้องจัดการเรื่องการเงินมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับก็แปลว่าไม่ประมาทจะดีที่สุดปกติแล้วผมจะไม่ค่อยทายเรื่องความรักเลยโดยเฉพาะพี่น้องพิจิกเนี่ยคงไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่กูสนใจเรื่องการทำมาหาแดกมากกว่าเอาอะไรแดกไปอิ่มท้องเชนองเชนนี่ใช่ไหมล่ะแต่มันน่าทายสิเดือนนี้นะ4 พฤศจิกา 10:21 พระศุกร์ดาวความรักยกกลับบ้านเป็นเกษตรในเรือนวินาศโอ้โห เฮียแนวแอบแซบเนี่ย <laughs> จิ้มจุ่มเลยอ่ะอันนี้กูขอขยายนิดหนึ่งเกษตรวินาศเนี่ยนะมันเกษตรคือความมั่นคงวินาศมันเรื่องลับๆล่อๆนะมีความมั่นคงในความลับอยู่นะกรณีท่านที่โสดท่านอาจจะคบใครที่มันอาจไกลมากๆก็ได้ชาวต่างชาติแต่ภาษาเดินทางนานๆเจอทีเนี่ยก็พอทายได้แต่ตามหลักเขาจะทายว่าแอบคบกันแอบแซบกันหรือถ้าเกิดไม่ใช่ทั้งสองอย่างคือท่านอาจจะมีความรักแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นมีน้องมีน้อยหรอกแต่ว่าคบกันอยู่กูเป็นเมียน้อยเฉยเป็นไปได้อะไรคือไม่รู้ตัวไม่รู้เนื้อรู้ตัวกูเนี่ยหวงตัวเหลือเกินนะโอ้ใครมามองกูที่ด่ากลับอยู่ดีแพ้ทางไอ้คนนี้ไว้ไปเสียท่าเขาเนี่ยรักไม่ทันตั้งตัวหรือคนเนี้ยคบกันมา20 ปีรู้ตัวอีกทีนึงอ้าวนี่กูเป็นเมียน้อยมึงเดี๋ยวนี้ไม่ทันตั้งตัวแต่พอศุกร์เขาเป็นเกษตรเนี่ยนะครับถ้าเป็นในช่วงเดือนนี้นะฮะก็คือหลังจากวันที่4 พฤศจิกาไปเนี่ยนะมีความรักช่วงระยะนี้แล้วมันแบบแอบนะแล้วมันผ่านไปได้นะเกษตรคือความมั่นคงนั่นแปลว่าถ้าท่านยังคบต่ออนาคตอาจจะพัฒนาเป็นความมั่นคงได้ ฉะนั้นท่านที่โสดช่วงนี้ท่านจะรู้สึกได้เลยว่าการคบกับใครในช่วงนี้มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะครับ ส่วนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วมึงก็ไปดูกันเอาเองแล้วกัน <laughs> ไปเช็คเอาดิเช็คว่ากูหรือมึงวะเนี่ยมึงมีปัญหาวะมันหรือกูที่แอบซุกใครไว้หรือเปล่า หรือมีลับลมคมในมีความลับอะไรไหมไปเช็คกันเองกูไม่เกี่ยวนะเอาตัดเรื่องความรักทิ้งศุกร์เกษตรวินาศเนี่ยนะถ้าไปถ่ายเรื่องความรักก็ช่วงระยะนี้การที่ทำอะไรแอบดีไม่ต้องเปิดเผยงานต่างประเทศก็เข้าท่า นะฮะอย่างที่บอกช่วงต้นนะครับถ้าจะหาแนะนำก็งานออนไลน์ก็ดีหรือท่านใดที่ค้าขายไปถึงเจ้าของธุรกิจอยากจะขาย product อยากจะเดินธุรกิจอะไรผมแนะนำว่าท่านต้องกล้าพูดกล้าคุยหน่อยเน้นย้ำนะการสื่อสารเสียนะกล้าเนี่ยต้องมีสติเพราะเกษตรวินาศเนี่ยให้ความหมายอีกมุมคือโชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัวได้อะไรที่มันใหญ่ๆโตๆมันไม่ทันคาดฝันมันไม่ได้แปลว่าสิ่งของอย่างเดียวมันแปลว่าโอกาสก็ได้ฉะนั้นใช้มุมนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโดยดอกจันไว้ว่าเราต้องคิดก่อนพูดหรือทำเอกสารยื่นอะไรไปเช็คหลายๆรอบหน่อยเพื่อความชัวร์สุขเกษตรวินาศเนี่ยจริงๆถ้าจะทายเรื่องงานให้ได้นะก็แปลว่าท่านที่ทำงานที่มันมีความวินาศเช่นการต่างประเทศอย่างที่บอกหรืองานที่มีความแก้ไขอะไรเยอะๆงานที่มันพังมาแล้วต้องมานั่งซ่อมนั่งแก้อันนี้ดีหรือว่าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวพวกโรงศพโรงพยาบาลเห็นเลือดเห็นหนองอันนี้ก็ถือว่าดีด้วยเช่นเดียวกันพระอาทิตย์ดาวการงานอยู่ในภพวินาศท่านจะเจองานที่มีปัญหานะครับหรืองานที่ท่านแอบทำลักษณะนี้ถือว่าดีนะฮะบางท่านอาจเป็นงานที่อยู่ต่างประเทศนะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานหรือย้ายไอ้จุดนี้ก็วัดที่ดวงกำเนิดของแต่ละคนว่ามันสอดรับแบบไหนแต่ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าหลังจากวันที่17พฤศจิกาตี 3:31 พระอาทิตย์ออกจากวินาศทับลัคนาแม่มันเลยดาวการงานทับลัคนาครับอันนี้ผมมองว่าดีมากเลยนะโดยเฉพาะท่านใดที่สมัครงานแล้วรอคำตอบผมว่าน่าจะมีข่าวดีแต่ก็แน่นอนนะครับการที่พระอาทิตย์โดนพระอังคารคู่ศัตรูคาในเรือนตัวเองทับลัคนาท่านต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุสุขภาพรวมถึงเรื่องของปัญหาที่อาจเข้ามาปะทะชนมันจะมาด้วยความรวดเร็วฉะนั้นดีจริงแต่ก็ต้องตั้งสติเข้มๆไว้ด้วยเพราะอาจจะเป็นปัญหาเกินคาดเกินฝันหรือว่าคนตั้งตัวเป็นศัตรูบ้านเล็กๆน้อยๆสรุปเดือนนี้ผมมองว่าดีนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกลงทุนได้แต่หาให้ผมแนะนำก็ลงทุนก่อนที่พฤหัสจะถอยก่อนวันที่8พฤศจิกาจะดีที่สุดนะครับการเปลี่ยนงานก็ดีนะครับในส่วนครึ่งหลังนี่จะเป็นเรื่องของการริเริ่มอะไรใหม่ๆ work นะครับหรือสมัครงานอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเข้ามือเข้าตีนท่านงานอันนี้เหมาหมดทุกประเภททั้งงานหลักและงานรองเลยนะขอรับชอบอกชอบใจสามารถกดติดตามได้ทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะครับทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงแล้วก็บ้านดำสนใจอยากดูส่วนตัวสามารถทักไปในส่วนของแชทเพจบ้านฟ้าเท่านั้นนะครับนะบ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้าพันพยากรณ์ทางเรามีแอดมินคอยรอต่อท่าน24 ชั่วโมงกราบขอบพระคุณ